บ้านเฮาให้โชค สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม ตอนนี้แอดก็สิมาตามแนวทางของปู่ 38 กันเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 16 มิถุนา 2567 เข้าไปรับไปชม เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับผม ปู่อยู่บ่น้อ อ้าว ฮอดมาถึงแล้วพี่น้อง ถ้าแป๊บหนึ่งเด้อ กราบนมัสการครับผม
สูตรมาถืก
ตามกัน
สูตรชุดนี้มาถืกสามตัว
โอ้ เอาสูตรมันเข้าสามตัวละปู่
<laughs> สูตรเข้าสามตัว
ครับ
สูตรนั้นถิ่มแล้ว
โอ้ย สูตรใดมันบ่เข้าถิ่มแล้วปู่ ผมก็ถิ่มคือกัน
มันก็ผิดทีเดียวนะ มันก็ผิดทีเดียวถิ่มแล้ว
โอ้ ผิดทีเดียว โอ้ ผิดทีเดียวปู่ถิ่มเลยติ
สูตรนี้
ของผมนี่คันผิดสามงวดนี่ โอ้ย วีลงน้ำหมดแล้วครับ
ว่าเฮ็ดไว้อยู่ แต่ว่าบัดรุ่นเพิ่นบ่เข้า จอยเขียว เบิ่งซะก่อน ตัวเดียว 3 บน 38
บน บน
37 38
เดี๋ยวปู่ บน บนนี่คือวิ่งตัวไหนปู่
วิ่ง 3 วิ่ง 3 37 38
บนวิ่ง 3 3 7 คือเหมือนไว้ใส่มือก็ได้ 37 38 โอ้ ขี่ม้าสายยาบ่ปู่
78 เอ็มมาสายาปู่ยังว่าปัน 38
แล้วก็
78 เท่านั้น เอาเท่านั้น
78 อันนี้
ตัวนี้เลย 78
ครับ อันนี้บนนี่สามคู่เนาะปู่
สามคู่เท่านั้นพอ หลักร้อย 3 กับ 4 3 38 เนี่ย 38 38 3 38 4 38
โอ้เดี๋ยวปู่หลักร้อย เดี๋ยว
3 กับ 4
หลักร้อยคือ 3 3 กับ 4
ห้าตัว สูตรนี้ห้าตัว นี่มาสามตัว
ครับ
สูตรนี้ห้าตัว สูตรนี้มาสามตัว
โอ้ สูตรนี้
นี่ดิ
อันนี้บนหรือล่างปู่
บน บน
มาครบบนมันบ่ปู่ เดี๋ยวนะปู่อย่าฟ้าวย่อหนี เอฟซีเพิ่นแคปหน้าจอกัน
นี่เอาสูตรนี่เลย สูตรนี่ยาวแห้งนี่นะที่สองเลย สูตรนี่ก็สูตรนี่ก็ถือคือกัน สามตัวมาสามตัวคือกัน สูตรนี่ก็สามตัว
อันนี้มาครบบนมันบ่ปู่
ครบบนตัวอยู่กลางนี่
มาครบบนพี่น้อง
อันนี้มาสองตัวตัวนี้ สูตรนี้
อันปู่เขียวสูตรใดนี่
เอาสูตรกลางเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
มันยาวมันยาว
โอ้แถวนี่ 3 6 8 9 2
เออนี่เดี๋ยวบางหันเห็นบ่หัน
โอ้
5 9 3
39
นี่คือกันนี่นะนี่ก็นี่6
บ่คันเอาสูตรนี่นี่มันเข้าฮอดสามตัวตัวปูงวดที่แล้วแม่
สูตรสองกันยังวะเบิ่งสูตรเก่านั่นมันบ่ถือเอามาเอาสูตรนี้กันยังวะ
สูตรสอง ครับปูทีมนั้นว่าสูตรเก่า
ทิมเอาไว้สักก่อน
บาดนี้
ก่อน
เอาสูตรที่มันเข้าสามตัวนี่
เออนี่สูตรนี้ห้าตัวมาสามตัวนี่เด้อผู้ให้ที่นักคือ38เด้อ
ครับโอ้หนักที่38เนาะ
นี่นี่หลักร้อยแล้วนี่ตัวเดียวสามห้าก้อนเก้าเด้อนี่
อืมครับ
นี่เก้าเก้า
เอาหลักร้อยอย่างใดปูงวดมื้อหนึง
นี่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 
งวดมื้อหนึงมาหา
นี่เด้
ครับ
ห้านี่
โอ้งวดนี้มาสาม
นี่เด้หกเห็นบ่
ครับ
นี่สามกับสี่
โอ้สามกับสี่แต่จับคู่ตัวเน้นของปูเนี่ยคือ38
นั่นแหละออกสายาปูแล้วงวด
โอ้งวดนี้สิมาสายาปูเลย
งวดนั้นก็ให้จันมา200นะไปสว่าง
อืม
538เอาขึ้นเงินมาให้ปูแม่บ่ได้ซื้อจักสลึงเลย
<laughs>
ออก538เต็มเต็มๆเลยเรียกล่างกับ73งวดน่ะเทียบบนทั้งล่าง
เข้าทั้งหมดทั้งรางสิปู
โอ้ยยังมันดวงบ่มียังวะ
โอ้เพิ่นออกเงินขึ้นมาให้
เอาเงินขึ้นมาให้งวดนี้ยังว่าได้ใส่ชื่อปู38 ปูจะพุ่นแล้ว
<laughs> ได้สายยาที่ปู
ใส่ยามาออกอีกแล้วบันใส่ยาปูอีกแล้วหามไปแล้วว่าหันเอาบันออก4กับ3
เนี่ย
ใส่ยาปู4กับ3งวด
มา
เอาสูตรกลางเนี่ยเลยยาวดีเลยนี่สูตรกลางสูตรกลางหลักสิบ
เอาใส่ละของเก่าปูบ่ได้เอามาครบบนนี่จังไดเนาะครบ
นี่แหละเอาสูตรนี้ละ
อันนี้คือมาครบบนนี่สามที่ปูสามแล้วก็หก
3 6
6 8
8 9 2บวกสูตรละตัวเท่าที่อยู่จับเอาเว้นนะ
ครับ
อยู่นี่ก็เอาตัวนี้เอา37ตัวนี้ก็เอา38ตัวนี้ก็เอา78เอาสามคู่แนวละคู่เด้อ
อันนี้มาครบบน
นี่นะกูเอาอยู่นี่อยู่นี่38อยู่นี่37
ครับ
อยู่นี่78ตัวนี้
โอ้ปูเอาสูตรละคู่
สูตรละคู่เด้อนี่มันมา
โอ้
มันส่วนแปดได้ตัวนี้นี่เดี๋ยวก็ว่าหันเด่นๆนี่แหละ
มันก็เด่นแปดที่ว่าแล้วปู
แปดห้วยแปดสุดท้ายนี่มัน
คันว่าเด่นแต่ว่าเด่นแปดแต่ว่าปูให้วิ่งสาม
38รู้แล้วล่ะ
อืมปูให้วิ่งสาม
มันถือเบิ้ลแล้ว38รถ <laughs> แปดท้ายเลยปูมักแปดท้ายเลยปูมักแปดท้ายเลยจะมักวิ่งใช้กระซัง3กับ8เอาใส่รถ
ครับ ล่างวิ่งตัวใดปูล่าง
ล่าง 1 กับ 5 แหละปู่
โอ้ ล่าง 1 กับ 5 โอ้
1 กับ 5 บางหั้นก็ 8 กับ 2 เด้ ปู่ก็ยังว่าอยู่ ห้าก้อน 6 กับ 0 มันออกใส่กัน
เอา เห็นอยู่ดอก หมึก หมึกหมด จับคู่เด้ปู จับคู่ล่าง
ล่าง 2 15
โอ้
25
โอ้ 15 นี่มานำกันได้
มันมานำกันคือ 60 นี่แหละล่ะ
ครับ
เห็นบ่ 60 ปู่บ่ถือ ออก 60 ตรงๆ เลยล่ะ
15
25 15 25
จะได้คู่นี่ สองคู่
บ่เท่านั้นแหละ
สองคู่นี่บ่ปู่
โอ้ย เท่านั้นจะเปลวอะไรนะ 15 25
สองคู่สองหาง คันผู้ใดมัก คันผู้ใดมีตัวดีๆ ก็เอามาใส่ เอามาใส่ 1 กับ 5 เนาะ
1 กับ 5 หั่นบ่ผิดจักเทื่อหั่น
ล่าง ครับ
บ่ทันผิดจักงวดหั่น
พี่น้องชัดเจนอยู่ดอก แม่นบ่นั่นก็ได้ ตัวใหญ่ดีอยู่ดอก แคปหน้าจอเด้อครับเด้อ บนวิ่ง 3 37 38 แล้วก็ 78
เนี่ยสูตรละคู่
ครับ
มาอยู่หั่นสองตัว ครับ อันใดที่ถือ
หลักร้อย หลักร้อยก็คือ 3 กับ 4 เนาะปู่เนาะ เอามาใส่ 337 338 ก็ได้ หรือว่า 378 ก็ได้ มันบ่แน่เด้ เลขอัน เลขเป่า เลขเบิ้ล เลขหามเนาะปู่ มาได้ หรือสิเอา 4 มาใส่
นั่นแหละ
437 438 478 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มาครบบนเด้อพี่น้อง มาครบบน 3 6 8 9 2 ส่วนล่างปู่ให้วิ่ง 1 กับ 5 มานำกันได้เด้อพี่น้อง 15 แล้วก็ 25 พี่น้องมีตัวดีตัวเด็ดก็หามาใส่ 1 กับ 5 ได้ปู่ว่าน่ะ คันบ่มักปู่จับคู่หาใส่เอา
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
บน
หาใส่เอา
ล่าง บ่ปู่ อย่าไปซื้อติด 6 บ่มี 6 งวดนี้
ฮะ
ล่างบ่มี 6
โอ้ย ปู่เว้ายามใดนี่บ่มาจักเทื่อ
<laughs> เห็นฟ้อง 7
เอฟซีเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลัง ไปฟังในคลิปได้ งวดวันที่ 16 พฤษภา ปู่ว่าผู้ใดซื้อเลขติด 7 บ่ได้เงิน แม่นบ่
ล่างบ่มี
งวดมื้อหนึ่งปู่ก็ว่าผู้ใดซื้อเลขติด 7 ก็บ่ได้เงินอีก
บัดติด 6 บัด
งวดนี้ติด 6
ล่างบ่มีเด้อ
เอ้า ห้ามซื้อเลข โอ้ย บ่ว่าห้าม พีเอฟซีเพิ่นมัก
หาเขาเจ้ามัก
โอ้ หาเขาเจ้ามัก โอ้ บ่ห้ามเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่มัก เอา ตัวหนังสือตัวใหญ่บ่เห็นเลข 15
นี่ได้สูตรหนึ่งปู่
หล่นคัก
สูตรนี้นะ นี่
ครับ
นี่ 15 นี่ มึงเอา นี่
ครับ
นี่เจ้าตัว นี่ 60 มันออกกันปู่บ่ถืก
ครับ
นี่ 6 กับ 0 มันออก 60 น่ะ มาปู่ว่ามาตัวเดียว นี่บางหันนี่ 8 กับ 2
8 กับ 2 มา 2 บาดนี้มา 1 กับ 5
ยาว
เอาปู่ งวด 8 กับ 2 คือมาแต่ 2 บาดนี้ 1 กับ 5 ที่มา มันสิมาอยู่บ่
นี่เด้ 60
มานำกันอยู่บ่
ออก 60 บ่นี่ นี่แหละ เนี่ยปู่บ่ถืกจังซี่แหละ
ครับ
ปู่บ่ได้เอานำกัน 60 ปู่จับหกเนาะ <laughs> นี่
เอ้า ปู่ขอถามอีกนะ งวดนี้หกนี่บ่มาล่างหรือบ่มาบน
สิบ
ล่างหรือบนปู่
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวบ่มาหกแม่นบ่
บ่ บ่มี นี่ 70 กว่างวดแล้ว
เอาพี่น้องฟังเอา หกบ่มาล่าง 70 กว่างวดแล้ว แต่บ่ลงเด้อ เพราะว่ากองสลากบ่มีเลขดับเนาะปู่
เออ นั่นล่ะ
บ่ลง
ปู่บ่ให้เบิ่ง
ปู่เว้าให้ฟังซื่อๆ เนาะปู่เนาะ
ปู่บ่ให้ฟัง
ครับ เพราะว่ากองสลากบ่มีเลขดับ พี่น้องก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลัง ฟังคลิปย้อนหลังได้ สองงวดติดละปู่ว่าเลขบ่มีเจ็ด
เบิ่งเอาเด้อ นี่ สองตัวมาตัวนี่
ครับ
ยาวแฮงเด้อนี่เด้อ สูตรนี้เด้อ ยาว
ครับ
นี่ 1 กับ 5 งวดนี้
ครับ งวดนี้ 1 กับ 5
ผู้ใดมักหนึ่งสิก็หาใส่เอา
ครับ อันนี้คือล่างเนาะปู่เนาะ
ล่างอย่างเดียว
ล่าง
หนึ่งนี่ก็ไปใส่ 18 19 ก็ตาม 17 ก็ซ่าง ปู่มัก
ครับ
17 จังซี่ก็ได้ ปู่มัก
ครับ
ที่ว่าหกเจ้าไปใส่บ่มีหก
ครับ อันคันบ่มักปู่จับ 15 กับ 25 นี่ก็
นั่นล่ะไปใส่ตัวอื่น
เอาไปใส่ตัวอื่นก็ได้แม่นบ่ปู่
ปู่มัก 17 จังซี่ก็ได้เด้อ
ครับ
เลขมันจะออกงอมาใกล้ๆ ของเก่าอยู่นี่ละ 17 จังซี่ก็ได้
ครับ โอ้ ปู่อย่าป๋าเด้อปู่ 17
เอา ปู่เอาอยู่ไรอยู่แล้ว
บ่ ผมมัก 17 พุ่นเด้
งอมา
แต่ว่าที่เนี่ยผมแต่ว่าที่เนี่ยผมมักหนึ่งปู่
ไกลของเก่า
ผมมักหนึ่ง
17 ว่า 16 จะไปถือใส่บ่มีหก
ครับ
หกไม่มี ล่าง
ล่างไม่มีหกเด้อพี่น้องเด้อ เอาฟังปู่เว้าเอา เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง หาจับสลากกินแบ่งกัน คันบ่มักเฮาก็ผ่าน ดูเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้อง อย่าไปซีเรียส แม่นบ่ปู่
แม่น หาออกใส่รถหนึ่ง ไปอยากถืกหาใส่กันหนึ่งกับห้า
ครับ
เลขล่างอย่างเดียว
แต่ว่าผมมั่นที่หนึ่งที่ปู่
ฮะ
ผมมั่น
เดี๋ยว นี่
หนึ่ง อันตัว ครับ
ตัวเดียวเด้อนี่เด้อ
ครับ
ตัวเดียวล่าง ตัวเดียวล่างนี่ นี่ ว่าหาสองนี่ นี่
ครับ
ปู่แปดกับสอง ปู่เบ้าสอง ปู่แบบมักแปด นี่ บาดนี้ก็สองมาสองอีก
มาสอง
เอาใส่ 25
นี่เดี๋ยวปู่มาจับใส่ 25 แล้ว
นั่นแหละแหละปู่เอาแล้ว
ครับ
25 นี่เด้อ นี่เด้อ เบิ่งเอา
ครับ
25 นี่ สูตรนี่แล้วถือยาวเดินมาสามตัวป๊บ ทุกงวดเด้อนี่เด้อ
ครับ
ถืกอยู่กลาง ทุกงวด งวดที่บ่ถืกบ่มีนี่ สามตัวบน สามตัวบนนี่
โอ้ สามตัวบน ว่าปู่ผมเขียนเอาแล้วล่ะ ผมเขียนเอาแล้ว
นั่นแหละสูตร
ครับ
สูตรดี
อ่ะ มันเฮงๆ ปังๆ กัน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอา กราบนมัสการปู่ครับผม
คันว่ามาออกก็เอาไว้ 17
แม่นปู่ 17 นั่นแหล้ว
17 ออกใหม่ๆ ก็จะว่ามันออกใหม่ๆ
ใหม่จังใดปู่ มันข้ามสองงวดหรอ
นั่นล่ะ จะสิว่า โอ้ ออกแล้วว่าหั่น จะสิว่า 17 เนี่ย 15 เท่านี้ หลักหนึ่ง ปู่มักว่า 25 เนี่ย ปู่มักแฮงกว่าหมู่
ครับ เอาตามปู่มักเนาะปู่เนาะ
25 เด้อ ปู่มักกว่าหมู่
ครับ
15 17 เท่านั้น
เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับ แล้วมักตัวใด หาซื้อลอตเตอรี่กัน ลอตเตอรี่ก็มีมาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม